อ้าวเกลมาดูบอลห้องทอ,อยเหรอไม่เห็นทอ,อยบอกเลยเปล่ามาคุยเรื่องงานเฉยๆงั้นไปก่อนนะมึงเลิกวอยยได้แล้วมึงมีหน้าที่จัดการส่วนของมึงส่วนกูมีหน้าที่จัดการส่วนของกู <m> <governance> กูจะไม่ช่วยอะไรมึงทางนั้น แล้วถ้ามึงทำกูเดือดร้อนเมื่อไหร่กูเล่นมึงแน่มึงรีบไปจัดการมันซะแค่นี้นะทอยเกีวเกียวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพิ่งมาถึงอ่ะสวนกับเป,ปเปอร์หน้าห้องแล้วเกีวกินอะไรหรือยังสั่งอะไรมากินไหม เสื้อผ้าของเราอยู่ไหนหรอทอยอะไรนะก็ชุดที่เราใส่ไปเที่ยวคืนนั้นน่ะมันอยู่ไหนหรอทำไมเราไม่เห็น,นอ่ะทอยเอาไปส่งซักให้อ่ะทำไมหรอเปล่าแค่ถามดูอ่ะเออเกลทอยคุยกับผู้ใหญ่ที่ทอยรู้จักช่วยพูดกับทางทีมผู้จัดซีรีส์เรานะเขาตอบตกลงว่าจะคุยให้วันสองวันคงได้คำตอบแหละ แต่เขารับปากว่าเกลจะได้เล่นแฮนด์ควีนแน่นอนเกลไม่ดีใจหรอทอยทอยเลิกยุ่งกับเปเปอร์ได้ไหมเกลว่าไงนะอย่างน้อยก็ช่วงนี้เกลเรากับเปเปอร์ทำธุรกิจด้วยกันก็นั่นแหละคนอย่างทอยอะจะทำธุรกิจกับใครก็ได้ป่ะไม่เห็นจะต้องไปยุ่งกับเปเปอร์เลยทำไมอะเกล เกลอาคติกับเปเปอร์ทำไมอ่ะฉันถึงแล้วนะแกอยู่ไหนอ่ะโอเคอยู่ที่ลานจอรดรถแล้วกำลังเดินเข้ามาที่มาช้าก็เพราะว่าผู้ของนางไปรับนางเลเด่ะแล้วคนนี้ควีนจริงจังหรือเปล่าเนี่ยคนอย่างคนนุีน่ะหรอจะจริงจังกับใครก็จริง ฮัลโลรอนานไหมอ่ะแนะนำให้รู้จักก่อนนี่เปเปอร์นะเปเปอร์นี่เกลเพื่อนรักเราเองส่วนนี่ทอยแฟนเกลโอเคเกลทอยงั้นก็คณะเป็นเพื่อนเลยแล้วกันนะเออหลังกินข้าวเสร็จไปหาอะไรสนุกๆทำกันป่าทำอะไรอะ เดยกก็รู้เปบปเปอร์มีของดีอยากให้ลองอะช่างเหอเราขอโทษนะคือเราแค่เป็นห่วงว่าเปบปเปอร์จะทำให้เราสองคนเดือดร้อนอะเกีวทอยบอกเกียวแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรต้องกลัวทางนั้นไม่มีใครทําอะไรเราสองคนได้หรอก เดี๋ยวเรื่องทุกอย่างก็จะจบแล้วกเกลเตรียมตัวถ่ายซีรีส์ให้สนุกดีกว่าเกลไม่ต้องเป็นห่วงนะ